สวัสดีค่ะ SP Family พรพรมาทำแกงคั่วหอยลายยอดมะขามกันนะคะ มีไข่เจียวด้วยค่ะ เริ่มต้นไปเก็บยอดมะขาม อันนี้ยอดมะขามตรงหลังบ้านเลยค่ะ เก็บสดๆกันเลย นี่เก็บแล้วก็ใส่กระปุกไว้แบบนี้ ได้ยอดมะขามมาแล้วก็มาจัดการกับหอยลายค่ะ ซื้อมาที่เขาแกะเนื้อแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เลือกพวกเศษเศษออกค่ะ ก็จะมีเศษเปลือกหอย ก็เลือกออกให้หมดค่ะ นี่ก็เศษเอาทิ้งมาเตรียมยอดมะขามเอาไปล้างขี้ฝุ่นออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีหอยลาย มียอดมะขาม พริกแกงพร้อมกะปิค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำปลา แล้วก็มีกะทินะคะนี่ เอากะทิลงหม้อใส่พริกแกงลงไป คนๆให้พอละลายนะคะ เราคั่วพริกแกงกับกะทิก่อนค่ะ ค่อยๆเติมกะทิลงไป ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนเติมแล้วก็คนแบบนี้ค่ะ เอาให้พริกแกงเขาสุกหอมนะคะ ใส่กะทิหมดกล่องแล้วก็คนให้ละลายพริกแกงสุกหอมดีแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนหอยลายกับกะทินี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ ก็จะข้นๆเอาน้ำล้างกล่องกะทิค่ะ ก็ประมาณ1กล่องนะคะ ก็ได้นี่ประมาณนี้ชิมรสชาติ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาประมาณนี้นะคะ เดือดได้ที่แล้วก็ยอดมะขามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้ยอดมะขามลงไปในน้ำกะทินะคะ นี่เดือดแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ อร่อยแล้วพอเปรี้ยวหวานเค็มประมาณนี้ค่ะ รสชาติตามชอบเลย คล้ายๆแกงเทโพนะคะ นี่มาทำไข่เจียว ไข่เจียวกินกับแกงนะคะ ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วไข่ที่เราตีแล้วลงไป นี่พอสุกด้านหนึ่งก็กลับให้อีกด้านหนึ่งสุกค่ะ ก็กลับไปกลับมาก็ปกติของไข่เจียวนี่ค่ะ หอมๆเลย เสร็จเรียบร้อย แกงแล้วก็ไข่เจียวพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ